สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนเลยนะครับผมครับวันนี้ผมจะพามาดูรถไถครับที่เก็บงานเสร็จพร้อมส่งลูกค้านะครับ ครับคันนี้ก็เป็น รถยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับคันนี้ก็ส่งลูกค้าจังหวัด เอ่อ จังหวัดขอนแก่นนะครับผมคันนี้ เป็นรถปีหกหนึ่งนะครับ สามสิบเก้าแรง อุปกรณ์สองชิ้นครับ ครับแล้วก็คันนี้ครับ คันนี้ก็จัดส่งจังหวัดยโสธรนะครับผม คันนี้ก็อุปกรณ์สองชิ้นเหมือนกันครับ คันนี้เป็นผ่าน แอล ซี เอส นะครับผม ใบสวยๆเลยครับ
อันนี้ผิดครับพบตัว ผิดมาส่วนรัตลักษณ์
เป็นรัดวะเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง ครับลงน้ำยาให้เงาๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับผม ชุดโซ่ข้างแขนข้างก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เช็คไฟครับเช็ค จุดรั่วซึมนะครับผม
ยับออกไปยังไงนี้มันจะจบไง
ตัวนี้ก็ขัดให้เรียบร้อยครับ
ก็ ว่า เราไปเลย เยี่ยมเราไปไทยไงใจ เมื่อตัวนี้รถบ่เหรอ
ขนาด ซี เอ็ม ซี ป่ะนี่
กระถ่ายเตรียมที่
ใช้ได้ป่ะล่ะ สวยนะครับผม ไฟใส่ครบครับ ดูข้างหลังครับอันนี้คือสีเดิมนะผมยังไม่ทำสีนะครับ น็อต ยังไม่เคยแกะสักตัวนะครับ
ผ่านเตรียมที่
ชุดหลัง คันนี้เป็นรถปีห้าแปดนะครับผม
เออตัวลงเมื่อกี้นี่แหละ
คันนี้ราคาจบไปที่สองแสนแปดหมื่นบาทครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับ เครื่องเกียร์เดิมครับ ครับ มาร์คเดิมนะครับผม แบตเตอรี่ใหม่ครับ
เงี้ยวแล้วก่อน
ครับมาร์คเครื่องเดิมนะครับผมตัวนี้ ดูมาครับสวยๆเลยครับ
มันจะเข้า มีหนูนี่ เขาบอกกับหูว่าเดากันเยอะ
โคตรเดิมเลยครับ คันนี้ก็มีรอยแกะนะครับผม
มาดูนะครับ
แกะเช็คเฟืองข้างในนะครับ
จากด้านนี้กับตัวย่างน็อตไปนะครับเพราะย่างนี้ทุกผมเรื่องการประกอบแล้วเรื่องสองขั้นแล้ว
โควิดีโอเหลือเยอะนะครับผม
แล้วจะน็อตมากใช่พันนี่แหละครับ
ชุดแขนปรับ โซ่ข้าง เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้ปีหกหนึ่งราคาจบอยู่ที่สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นคูโบต้า สามสิบหกแรงนะครับผมคันนี้ ติด ดันดินใหม่นาซ่าครับคันนี้ยังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของ คันนี้ก็เตรียมส่งนะครับผมคันนี้เตรียมส่งโคราชนะครับ ที่เป็นผ่านพ่นใหม่ เค แอล เอฟ นะครับ ยางหน้าใหม่ครับ ทำสีล้อใหม่ มีท่อซิ่งหนึ่งใบครับ นี่ก็สีดันดินใหม่ด้วยนะครับ เช็คให้สวยๆครับพร้อมใช้งาน ยางหลังเหลือเต็มเลยนะครับคันนี้ คันนี้จบไปที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาถูกๆครับคันนี้รถปีหกสองเลยนะครับคันนี้ จัดโปรไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรถเข้าใหม่กันนะครับสามสิบเก้าแรงเข้าใหม่ ครับคันนี้เป็นสามสิบเก้าแรงเข้าใหม่ครับผมคันนี้ รถปีห้าแปดนะครับ ห้าแปดห้าเก้าครับ ดูข้างหลังนะครับไม่เคยแกะครับผมเดิมๆ พี ที โอ เต็มครับ ข้างหลังไม่เคยแกะนะครับ ดูชุดลากนะครับยังหูเต็มๆนะครับผม ไม่เคยซ่อมครับ รถเดิมๆดูง่ายครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับผม ยางหลังสวยครับยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ดูเบาะเดิมโรงงานนะครับผม สวยกิ๊บ อ่ะแบตอ่อน แบตอ่อนครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน ชึบ รถจอดนานนะแบตน่าจะอ่อนนะครับ ดูเครื่องครับไม่เคยแกะ เครื่องสวยๆนะครับคันนี้ ดูครับ ท่อหม้อพักไม่เคยแกะเลยนะครับ สวยเดิมทุกจุดนะครับ เราการันตีเลยนะครับผม ครับคันนี้ก็เข้าใหม่นะครับผมคันนี้เดิมๆนะครับ เพิ่งลงจอดนะครับคันนี้มาจากลานประมูลโดยตรงครับ ดูท่อนหลังครับไม่เคยแกะครับผม ดูชุดหูลากครับแน่นๆเลยครับผมคันนี้ ไม่ใช้งานหนักนะครับมี สลักลากด้วยครับติดมากับรถ ยางหน้าหลังสวยเลยครับคันนี้ คันนี้เป็นรถนาน้ำนะครับผมเป็นรถทำนาปังนะครับ ครับสีเรากระทะล้างเรียบร้อยนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับสีเดิม ไฟเดิมนะครับไม่ผุไม่แตกนะครับผม คันนี้ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงน้อยนะครับผม ดูครับ สีเดิมนะครับตัวรถเดิมๆ คันนี้เดี๋ยวติดดันดินใหม่ให้นะครับคันนี้ คันนี้เป็นรถน่าจะปีหกสองนะครับถ้าจำไม่ผิด นะดูครับ เดิมๆไม่เคยแกะทุกจุดครับ รับประกันและการันตีนะครับผม ดูครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ เดิมๆครับผม ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ